การเอาไฮยาไปทาผิวมันได้ผลหรือไม่ได้ผลคะคุณหมอนะเมื่อเรื่องนี้นะคะฉันอยากจะพูดเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้ก็แต่ตอนนั้นคือแบบกระแสมันแรงมากนะคะมีหมอหลายท่านออกมาให้ความเห็นนะว่าบางคนก็บอกว่าทาไฮยาไม่ได้ผลทาไฮยาผิวอักเสบอะไรมากกว่าเดิมประมาณนี้นะคะฉันก็ไม่อยากจะพูดตอนนั้นเพราะว่ามีคนพูดเยอะแล้วตอนนี้กระแสมันเริ่มซาลงมาแล้วฉันเลยอยากอยากออกออกมาพูดบ้างนะคะนะทีนี้อีเวลาที่เราใช้ใช้ใช้ครีมหรือว่าใช้เซรั่มที่มันเป็นไฮยาเนาะเออนะเขาก็กังวลเรื่องว่าไฮยานี่นะมันจะเข้าไปในผิวได้ไหมนะคะมันจะซึมไปถึง ผิวชั้นลึกได้ไหมนะคะเออแล้วก็แบบไฮยาโมเลกุลมันใหญ่มันจะเข้าไปได้เหรอคะเออทีนี้ฉันก็ไปหาข้อมูลดูปรากฏว่าเธอไฮยาเป็นตัวที่ทาแล้วมี เกิดประโยชน์จริงนะเธอไฮยาเนี่ยทาลงผิวแล้วเกิดประโยชน์จริงนะแล้วก็ถ้าให้ดีนะเธอเธอให้เลือกให้เลือกไฮยานะที่มันมีหลายโมเลกุลน่ะเธอมีทั้งโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่นะยิ่งโมเลกุลเล็กนะยิ่งซึมไปได้ ไปถึงผิวไปถึงข้างในผิวได้ดีนะเธอผิวเรามันจะมีสองชั้นเธอมันจะมีชั้นชั้นลึกนะกับชั้นตื้นนะเธอเอออีตัวไฮยาโมเลกุลเล็กๆอ่ะเธอมันสามารถเติมไปถึงมันสามารถซึมไปถึงชั้นหนังผิวหนังส่วนบนได้เธอแต่ว่ามันไปไม่ถึงผิวหนังส่วนลึกนะคะแต่ว่าอีตัวเล็กๆเนี่ยค่ะตัวเล็กๆที่มันซึมไปถึงแบบผิวหนังชั้นบนลึกๆนิดนึงนะมันสามารถไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไอ แล้วก็กระตุ้นการสร้างไฮยานะในผิวหนังชั้นลึกได้เข้าใจไหมเธอนะทาเข้าไปแล้วอ่ะมันซึมไปถึง ชั้นตื้นใช่ไหมชั้นตื้นส่วนลึกอ่ะเธอแล้วมันไปไปกระตุ้นนะการสร้างคอลลาเจนการสร้างไฮยาในผิวหนังส่วนลึกได้นะเธอเพราะฉะนั้นต้องเลือกตัวดีๆนะคะนะคะทีนี้เวลาที่ทาไฮยาล่ะเธอมันมันมีวิธีการทานะเออถ้าทาให้ดีทำยังไงเธอให้เธอทา เอ เอช เอ ก่อนนะคะทาพวก ที่แบบเป็นส่วนผสมของ เอ เอช เอ ทาครีมอะหรือว่าทาเซรั่มที่มีที่มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ ก่อนเช่น อ่าเป็นนีโอโทนเซรั่มของหมอเองนะคะที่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 หมอชอบเอามาให้ให้คนไข้ดูเนาะทานีโอนีโอโทนเซรั่มที่มี หกเปอร์เซ็นต์ glycolic acid นะทาทิ้งไว้ประมาณสามนาทีทาทั่วหน้าทาทิ้งไว้สามนาทีเธอจากนั้นเธอก็ทาอะไรต่อทาเป็นตัววิตามินซีเธอวิตามินซีนะวิตามินซีนะเออ แปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่เกินนี้เธอทาทั่วหน้าไปก่อนแล้วทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะจากนั้นเธอก็ทาไฮยาเธอเธอต้องทาไฮยานะทั่วหน้าเลยนะไฮยาที่มีโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่ผสมผสมกันนะเออจากนั้นเธอก็อย่าลืมนะคะทาโลชั่นหรือว่าทาครีมที่มีส่วนผสมของ oil ของอะไรก็ได้นะที่มันแบบ ปกปิดความชุ่มชื้นได้ดีนะเออหมอหมอใช้เป็น Physiogel นะคะทาทั่วหน้าปิดทับอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็นอนนะคะผิวเธอก็จะชุ่มฉ่ำอิ่มน้ำนะคะได้ผลดีนะคะประมาณนี้นะคะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย